โรงเรียนบ้านกะสัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 ตั้งอยู่ที่ หมู่ 8 ตำบลทัพไทย อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านกะสัง เปิดสอนในระดับชั้นปฐมวัย มีทั้งหมด 2 ห้องเรียน และมีนักเรียนทั้งหมด 43 คน ครูประจำชั้นอนุบาล 2 นางจินตนา ใสสดศรี ขอนำเสนอการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแนวคิดไฮสโคป ระดับชั้นปฐมวัย การสอนแบบไฮสโคป มีพื้นฐานแนวคิดมาจากทฤษฎีของเพียเจ ว่าด้วยพัฒนาทางสติปัญญา ที่เน้นการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติ ที่เด็กสามารถสร้างความรู้ได้เอง โดยใช้กระบวนการสร้างสรรค์การเรียนรู้ Constructive Process of Learning เด็กจะเรียนรู้จากการกระทำของตน เน้นการเรียนรู้แบบลงมือกระทำ Active Learning โดยมีหลักการสำคัญ หรือวงล้อแห่งการเรียนรู้ 5 ข้อดังนี้ 1. สื่อการเรียนการสอน ให้เด็กมีโอกาสใช้สื่อที่หลากหลาย เพียงพอและเหมาะสมกับวัยของเด็ก 2. การสัมผัส ให้เด็กมีโอกาสสำรวจและจัดกระทำกับวัตถุโดยตรง 3. การเลือก เด็กมีโอกาสเลือกและตัดสินใจใช้สื่ออุปกรณ์ และวิธีการเล่น หรือเรียนรู้ด้วยตนเอง 4. ภาษาและการคิด เด็กมีโอกาสใช้ภาษาของตนเอง อธิบายการกระทำ และขยายความคิดของตนเพื่อรับรู้สิ่งใหม่ 5. การสนับสนุนจากผู้ใหญ่ กระตุ้นให้เด็กพยายามทำกิจกรรมต่างๆ โดยมีมุมพื้นฐานอย่างน้อย 5 มุม คือ 1. มุมหนังสือ 2. มุมบล็อก 3. มุมศิลปะ 4. มุมของเล่น 5. มุมบทบาทสมมุติ โดยจัดกิจกรรมและประสบการณ์ตามกระบวนการวางแผน ปฏิบัติ ทบทวน การวางแผน เป็นการกำหนดแนวทางการปฏิบัติ หรือดำเนินงานตามที่ได้รับมอบหมาย มีการสนทนาระหว่างครูและเด็ก ว่าจะทำอะไร อย่างไร การวางแผนกิจกรรมอาจจะใช้แสดงด้วยภาพ หรือสัญลักษณ์ประจำตัวเด็ก เป็นกระบวนการที่เด็กมีโอกาสเลือกและตัดสินใจ การปฏิบัติ คือการลงมือกระทำตามแผนที่วางไว้ เป็นส่วนที่เด็กได้ร่วมกันคิดแก้ปัญหา ตัดสินใจและทำด้วยตนเอง เป็นส่วนที่เด็กมีการพัฒนาการพูดและปฏิสัมพันธ์ทางสังคมสูง การทบทวน เป็นช่วงที่ได้งานตามจุดประสงค์ ช่วงนี้จะมีการอภิปรายและเล่าถึงผลงานที่เด็กทำ เพื่อทบทวนว่าเด็กสามารถปฏิบัติตามแผนที่วางไว้หรือไม่ มีการเปลี่ยนแปลงแผนอย่างไร และชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างแผนกับการปฏิบัติ และผลงานที่ทำ รวมถึงการเล่าประสบการณ์ต่างๆที่ได้รับ จากความมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียนด้านการสอน ส่งผลให้ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติดังต่อไปนี้ ได้รับรางวัลการประกวดห้องเรียนคุณภาพ ครูสอนดี ระดับคุณภาพดีเยี่ยม ระดับชั้นปฐมวัย โรงเรียนบ้านกะสัง ได้รับรางวัลชนะเลิศห้องเรียนคุณภาพ ปีการศึกษา 2564 ได้ผ่านการอบรมออนไลน์ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ตามแนวคิดไฮสโคป ผ่านการอบรมออนไลน์ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ เรื่อง นวัตกรรมการศึกษาเพื่อการสอน การประกวดคลิปวิดีโอ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ภายใต้หัวข้อ การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ครั้งที่ 1 ระดับดีเยี่ยม ครั้งที่ 2 ระดับดีเด่น ครั้งที่ 4 ระดับดีเยี่ยม ครั้งที่ 5 ระดับดีเยี่ยม ครั้งที่ 6 ระดับดีเยี่ยม
หยิบเลยค่ะ
น้องเนมของน้องเนมอยู่กลุ่มนี้ลูกไปเลือกกับเพื่อน อันนี้
จะเป็นมานาจะเป็นวาเวจะเป็นแฮงกุ้ย เหมือนกัน
ของพักดีถือตัวอะไรอยู่ลูก ป
ของหูนูตัวนี้แล้วตัว
ม้าน้ำ
อันนี้มานะอันนี้ตัวอะไร
ไหนครับ
ตัวล็อบสเตอร์
ครับ
ล็อบสเตอร์หนูคุยกับฉลาม
ครับ Baby Shark หรือว่ามุมดนตรีเครื่องเล่นดนตรีอ่ะเล่นดนตรีหนูเคาะอะไรบ้าง หืม เคาะแทมโบลินใช่ไหมครับอ่ะตบมือให้พักดีหน่อย
ขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกะสัง คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม Active Learning ตามแนวคิดไฮสโคปในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ